สิ่งที่จำเป็นสำหรับการเลี้ยงวัวแม่ลูกอ่อนหรือวัวแม่วัวหลังคลอดก็คือเสริมวิตามินและแร่ธาตุนะครับ เพราะว่าหนึ่งวัว ลูกวัวนะครับกินนมทำทำให้แม่วัวเนี่ยขาดวิตามินและแร่ธาตุนะครับ ถ้าเขาขาดวัวเขาจะผอมนะครับอ่าแล้วก็จะไม่ ทำให้วัวไม่กลับสัดนะครับนะสิ่งที่ต้อง มีก็คือวิตามินนะครับนะปึ๊บ อ่ะมิกเซอร์คาวนะครับตัวนี้นะครับกินทุกวันทุกเย็นนะครับไม่เกินสามเดือนสามารถผสมได้แน่นอนนะครับเป็นสัตว์ผสมได้นะครับใครสนใจก็ลอง อสอบถามมาได้เลยนะครับนะ ลูกวัวกินนมนะครับวิตามินแร่ธาตุต่างๆก็จะไปกินที่น้ำนมนะครับนะการ โปรแกรมการการให้อาหารจำเป็นมากสำหรับวัวหลังคลอดนะครับนะถึง ถ้าจะถ้าอยากได้วัว ออกลูกทุกปีนะครับปีละหนึ่งตัวนะครับแสดงว่าในสิบสองเดือนนะครับเรา ต้องมีลูกวัวเกิดแล้วหนึ่งตัวนะครับหมายความว่าไม่เกินสามเดือนเนี่ยเราต้อง มีลูกวัวแล้วนะครับ เราต้องผสมได้แล้วนะครับผสมได้นะสามเดือนต้องผสมได้แล้วนะครับนะถึงจะได้ลูกปีต่อปีนะครับนะถ้าเกิดว่า สี่ ห้า หก เดือนแล้วยังไม่ได้กลับสัดยังไม่ผสมก็ถือว่าช้านะครับนะหนึ่งปีก็จะไม่ตรงรอบกันนะครับก็ใครที่สนใจวิตามินตัวนี้ก็ สามารถทักสั่งเข้ามาได้เลยนะครับนะก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการที่ดีแล้วก็ต้องมีอาหารที่ดีนะครับแล้วก็ แต่ละช่วงจะรับอาหารไม่เพียงไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนกันนะครับในช่วงนี้เขาต้องการวิตามินและแร่ธาตุนะครับนะครับก็ผมใช้อยู่ก็ได้ผลนะครับก็ สองสาม เดือน วัวหลังคลอดก็กลับสัดแล้วก็ผสมได้เลยนะครับอันนี้ใช้เห็นผลจริงนะครับเห็นผลจริงแล้วก็ อยากให้พี่น้องได้ใช้ด้วยนะครับมาแก้ปัญหานี้ด้วยกันนะครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ